ในโลกของการขายถ้ามองในมุมกว้างก็คือทุกคนจำเป็นต้องขายนะครับ ท่านต้องขายไอเดีย ท่านต้องขายความรู้ ท่านต้องขายตัวเองให้กับคนทั้งโลกอยู่แล้ว ท่านทำงานประจำวันนี้ ท่านขายตัวเองได้ เขาเลยรับเราไปทำงานครับ ท่านสมัครงาน ท่านขายตัวเองได้เขาถึงรับเราเข้าทำงานครับ ท่านสอบได้เพราะท่านขายตัวเองได้ ท่านมีความรู้พอที่จะผ่านการสอบได้ครับ ในโลกการขายถ้ามองในมุมกว้างเรากำลังขายอยู่ ไม่จำเป็นต้องขายแค่สินค้าเท่านั้น สิ่งที่ผมพูดวันนี้เอาไปปรับใช้ได้กับทั้งชีวิต โดยเฉพาะคนที่อยู่ในโลกของการขายแบบจริง ๆ จังๆ หรือ real sale คนที่ขายจริง ๆ ที่มีสินค้าอยู่ในตัว แล้วต้องไปส่งมอบให้กับลูกค้า คนขายเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในโลกใบนี้ เพราะถ้าไม่มีคนขายสินค้าดีขนาดไหน มันก็ไปขายตัวเองให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ มันต้องมีคนอธิบาย มีคนบอก มีคนแนะนำ มีคนนำเสนอ ซึ่งนั่นเราเรียกว่านักขาย ก็เรียกว่าเทวทูตของสินค้าดีๆ ไปสู่ใจของผู้บริโภค ในหลักสูตรที่ผมพูดทั้งหมดวันนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าวิธีการสร้างพื้นฐานอันแข็งแกร่งของคนที่ต้องการจะเป็นนักขายมืออาชีพ มีอะไรบ้าง มันเป็นพื้นฐานตั้งแต่เบื้องต้นมาจากตัวท่านเอง และคุณสมบัติต่างๆ ภายนอกที่ท่านต้องเสริมใส่เข้าไป ในเรื่องของสมบัติโดยตรงของเราก็คือ hard skill นักขายต้องมีความรู้ทางด้านของการขาย ข้างในท่านต้องมีจิตวิญญาณของคนเป็นนักขาย ไม่ใช่แค่อาชีพครับ เพราะถ้ามันออกมาจากจิตข้างในของท่านที่ท่านเป็นนักขายโดยอาชีพเมื่อไหร่ ท่านจะไม่อยากได้แค่รายได้คอมมิชชั่นหรือว่ากำไรจากการขาย แต่ท่านต้องมีความรู้สึกว่าลูกค้าจะต้องได้รับผลประโยชน์ดีที่สุดในฐานะที่เราเป็นคนขายด้วย คอร์สนี้จากผมจตุพล ชมภูนิชนะครับ นักพูดอิสระนะฮะเป็นนักพูดมาแล้ว 40 กว่าปีนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรในหลาย ๆ หัวข้อ และนี่คือข้อหนึ่งที่ผมถนัดมาก ๆ เลยก็คือด้านการขาย เพราะเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตของทุกอาชีพสำหรับคอร์สนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักขายอาชีพ คนที่ต้องการจะมีรายได้จากการขาย คนที่ต้องการจะพัฒนาการขายขึ้นไปสู่ระดับที่สุดยอดและเก่งขึ้นเก่งขึ้น ไม่ใช่แค่ขายธรรมดา และทุกคนที่อยากเรียนรู้เรื่องการขายที่ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา คอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนครับ เพราะอาชีพของทุกคนก็คือต้องขายอยู่แล้ว เอาไปปรับใช้กับอาชีพท่านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักขายอาชีพ คนทำงานประจำคนที่เป็นขายของแบบ sideline หรือคนต้องการรายได้พิเศษ หรือจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่เกี่ยวกับเรื่องของการขาย หรือการทำธุรกิจ สิ่งเหล่านี้สำคัญมาก ๆ ท่านสามารถไปปรับใช้ได้กับทุกอาชีพครับ